ไวรัสกำลังเล่นงานโลกของผม โดยมันจะลดขนาดความสมจริงของทุกอย่างลงเรื่อยๆ <laughs> นี่ข้างหน้าของผมมันคือบล็อกดินกับบล็อกหญ้าอย่างนั้นเหรอ ตอนนี้โลกของผมมันกลายเป็นโลกภาพกากเหรอวะเนี่ย ไม่ใช่เพียงแค่ว่าผมติดอยู่ในโลกภาพกากแบบนี้ แต่ทุกสิ่งจะเริ่มแปลกขึ้นเรื่อยๆ ผมว่าเราไปตัดไม้สร้างบ้านกันดีกว่า แต่ผมงงว่าโลกของผมมันกลายเป็นโลกภาพกากแบบนี้ได้ยังไงอะแม้แต่ในช่องเก็บของของผมก็ยังไม่มีพิกเซลอะไรเลย หรือกระทั่ง crafting table มันก็เป็นแค่บล็อกสี่เหลี่ยมปกติแบบ เฮ้ย อะไรอะผมเป็นอะไรอะผมเป็น ทำไมผมถึงตาย แล้วมันมีเอฟเฟกต์อะไรขึ้นมากลางหน้าจอผมด้วยอะพวกคุณลองย้อนวิดีโอกลับไปแล้วลองเช็คให้ผมดูหน่อยนะ ว่ามันมีอะไรที่แปลกไปหรือเปล่า และทุกครั้งที่ผมตาย ภาพของเกม Minecraft จะสมจริงขึ้นเรื่อยๆ โอ้ทำไมอยู่ๆ Texture Pack ของผมก็เปลี่ยนเป็น Texture Pack การ์ตูนเหรอเนี่ย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดทุกครั้งที่ผมตาย ภาพจะสมจริงขึ้นเรื่อยๆ จากตอนแรกที่เป็นภาพ 1 บิต ตอนนี้กลายมาเป็น Texture Pack ของการ์ตูน ดูหมูสิ หมูน่ารักไหม ถ้าเกิดคิดว่าหมูตัวนี้น่ารักอย่าลืมกดไลค์หรือคอมเมนต์มาให้ผมรู้ด้วยนะครับ แล้วก็เหมือนข้างล่างจะมี creeper ด้วย แต่ถ้าจะเพิ่มความสมจริงให้โลกใบนี้ ผมต้องรีบตายให้เร็วที่สุด จริงด้วย ถ้าเกิดเราจะภาพสมจริงขึ้นเรื่อยๆ เราต้องตาย งั้นถ้าเกิดเราไปในถ้ำเมื่อกี้ ผมไม่สามารถมี falling damage ได้ หรือนั่นหมายความว่าผมไม่สามารถตกจากที่สูงตายได้อย่างนั้นหรอ แต่ยังไงก็เถอะเรามี creeper ที่จะพร้อมระเบิดเราทุกเมื่อฆ่าพี่เลยน้อง creeper เดี๋ยวนะ ทำไม creeper มันไม่ระเบิดผมล่ะเนี่ย งั้นเรามาลองหาวิธีตายด้วยวิธีอื่นกันดีกว่า เราลองตกจากที่สูงไปแล้วเราไม่สามารถตายได้ แม้กระทั่ง creeper ก็ไม่สามารถฆ่าเราได้ งั้นเราคงต้องจมน้ำตายอย่างนั้นหรอ ผมลองขุดน้ำลึก2บล็อกดูว่าผมจะสามารถลงไปตายได้หรือเปล่า เดี๋ยวนะ ผมมีเสื้อชูชีพที่ไม่สามารถให้ผมจมน้ำตายได้ ถึงเราจะไม่สามารถจมน้ำตายได้ แต่เรามีลาวายังไงล่ะ ลงไปเลย ทำไมผมถึงมีหัวใจขึ้นมาจากลาวา ผมไม่มีทางตายได้เหรอเนี่ย หรือนั่นก็อาจจะเป็นเพราะว่า ตอนนี้เราอยู่ในโลกการ์ตูน ทุกอย่างเลยสดใสไปหมดทำให้ผมไม่สามารถตายได้อย่างนั้นหรอ งั้นพวกคุณต้องกดไลค์เพื่อที่จะเปลี่ยน texture จากโลกการ์ตูนเป็น texture อื่น ได้โปรดใน 3 2 1 Oh my god ตอนนี้โลกของเรากลับมาที่ภาพ 4 บิตอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวเราไปหาวิธีตายเพิ่มขนาดความสมจริงของโลกกันเลยดีกว่า ด้วย creeper ตรงนี้ยังไงล่ะฆ่าผมเลย creeper นี่แหละที่ผมหมายถึง Oh my god พระอาทิตย์โคตรสวยเลย แล้วคุณดูแถบอาหารของผมดิ มันเปลี่ยนจากเนื้อสเต็กเป็นใบไม้ แต่เดี๋ยวนะ ตอนนี้ผมสามารถลงไปก้มมองเท้าตัวเองได้ oh my god ทุกคนดูดิ และผมต้องรีบหาวิธีตายให้เร็วที่สุดก่อนที่คอมพิวเตอร์ของผมจะถูกแฮ็กด้วยไวรัส แต่พวกคุณดูน้ำตรงนั้นสิ พวกคุณเห็น flow น้ำเปล่าโคตรสวยเลยอะเฮ้ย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 โอ้โห แล้วขาผมหายไปแล้วเหรอ นี่มันเหมือนเป็น texture pack หรือ shader เดียวกับใน Minecraft ตัวอย่างเลยอะถ้าเกิดพวกคุณเคยดูนะ แล้วมันเหมือนกันเลย พวกคุณดูน้ำที่ใสดีดิน้ำโคตรใสเลย พวกคุณคิดว่า texture นี้มันเหมือน Minecraft ใน trailer หรือเปล่า ถ้าเกิดเหมือนอย่าลืมคอมเมนต์มา หรือกดไลค์ให้ผมดูด้วยก็ได้นะครับ ทุกอย่างบนโลกใบนี้มันโคตรสวย แต่มีบางอย่างที่คาดไม่ถึงกำลังจะเกิดขึ้น เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคน ตอนนี้คอมผมเป็นอะไรวะเนี่ย จอผมมันดับไปเลยอะตอนนี้ผมไม่สามารถมองเห็นหน้าจอคอมตัวเองได้ ตอนนี้จอคอมผมกลับมาติดแล้ว แต่ผมถูกวาร์ปมาที่ไหนวะเนี่ย ตอนที่จอคอมผมดับไปพวกคุณเห็นอะไรบ้างบนจอผม อย่าลืมคอมเมนต์มานะครับ ผมมองไม่เห็นอะไรเลยเพราะคอมผมดับเว้ย แต่ผมคิดว่าพวกคุณอาจจะเห็น เพราะว่าผมอัดหน้าจอไว้แล้วคอมไม่ได้ดับ จอคอมผมแค่ดับเว้ย พวกคุณเห็นอะไรก็คอมเมนต์มาบอกผมหน่อยละกันนะครับ ตอนนี้ภาพจะสมจริงขึ้นอีกนิดนึงเหรอ ถ้าเกิดเราลองโยนบล็อกไป โอ้ มันนี่แบบเศษน้ำแล้วก็โอ้ เศษบล็อกที่สมจริงพวกคุณดูดิ แต่เหมือนในตัวผมจะได้เอฟเฟกต์ resistance กับ regeneration หรอ ทำไมผมถึงได้อ่ะ หรือว่าตอนที่จอของผมดับไป มันเกิดขึ้นเพราะไวรัส แล้วไวรัสมันจะอ่อนแอลงก็ต่อเมื่อภาพสมจริงขึ้นเรื่อยๆ มันเลยหาวิธีที่จะปกป้องผมจากการตาย โดยการทำให้ผมตายยากขึ้น โดยให้ regeneration กับ resistance มา oh my god ทุกคนดูวัวตัวนี้ดิ มันคือวัวแบบสมจริงมากเลยอะขอลองฆ่าได้ไหม โอ้โหการตายมันก็สมจริง ผมว่านี่แหละ คือวิธีการตายของผม ผมจะปีนขึ้นไปบนเถาวัลย์แล้วก็จะกระโดดตกลงมาตาย อุ้ยพวกคุณเห็น lens flare ตรงจอผมปะโคตรสวยเลยโอ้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 ยอะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อะไรเนี่ย อ๋อ ผมจำได้ว่าเมื่อกี้ผมอยู่ใน biome jungle ไม่ใช่หรอ แล้วผมตายเหรอเลยผมเลยว้ามาที่นี่ ผมจำไม่ค่อยได้เลยอะพวกคุณถ้าเกิดพวกคุณจำได้ คอมเมนต์มาให้ผมรู้ด้วยนะ แล้วโอ้ พวกคุณดูน้ำข้างล่างดิ มันคือน้ำแบบสมจริงมีคลื่นด้วยอู้โดดลงไปเลยว้าว oh my god พวกคุณดูความสมจริงนี่ดิ พวกคุณเห็นปะ ผมสามารถว่ายน้ำชนแบบสาหร่ายทะเลได้แบบสมจริงสุดๆไปเลยอะ แล้วผมจะมีแถบความกระหายด้วยนะ พวกคุณดูเห็นปะผมมีแถบความกระหายน้ำด้วยเอ้ยเอ้ยเอ้ยอะไรอะอะไรอะอะไรอีกแล้วอะระหว่างที่จินกำลังหลงไปกับความสวยงามของโลกเกม Minecraft ไวรัสกำลังกินคอมของจินลงเรื่อยๆเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นกับเกม Minecraft ของผมวะเนี่ย Oh my god พวกคุณดู skin Minecraft ของผมดิ มันกลายเป็น skin Minecraft แบบสมจริง ดู detail ของผมของเสื้อผ้าของเงา มันโคตรสมจริงเลยอะถ้าเปรียบเทียบกับ skin อันเก่าของผมกับ skin อันใหม่ มันโคตรสมจริง และผมจะมีเลือด2แถวเลยเหรอ หรือว่าไวรัสกำลังเล่นงานของผมแล้ว ผมต้องรีบตายให้เร็วๆแล้ว ข้างหน้าผมมันคืออะไรอะเศษซากเรือที่เกิดจากผลงานของไวรัส ผมต้องรีบเข้าไปสำรวจว่ามันเกิดอะไรขึ้น oh my god แต่พวกคุณดูความสมจริงของเรือนี่ดิ แล้วดูแบบ texture ของไม้มันมีความบุ๋มบ่ำอะไรก็ไม่รู้ด้วยอะแต่ผมขอขโมยไม้หน่อยนะไม้ผมจะหมดแล้วอะเพิ่งต่อทางขึ้นไปเมื่อกี้ โอ้ย แล้วไม้มันแตกแบบสวยงามมากเลยอะแล้วดูโต๊ะ craft ดิ โต๊ะ craft มันโคตรสวยเลยอะและนี่เหมือนจะเป็นทางลงไปใต้เรือนะครับพวกคุณดูความหักโค้งของรั้วดิถ้าเกิดเป็น Minecraft ปกติมันจะไม่สามารถแบบหักโค้งเป็นแนวนี้ได้ นี่มันสมจริงขึ้นเรื่อยๆเหรอเนี่ย อันนี้ก็เหมือนกันเหรอเนี่ย มันเป็นวงกลม มันเป็นรั้วแบบวงกลมเลยอะข้างในนี้มันก็เหมือนจะมีห้องของผู้โดยสารด้วยนะ ในกล่องมีอะไรให้ผมรู้หรือเปล่า ในกล่องมันก็ไม่เห็นมีของอะไรให้ขโมย โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยผมติดผมติดผมติด ฮะ นี่ผมโดนประตูหนีบตายเหรอเนี่ย โอ้พวกคุณได้ยินเสียงนั้นไหม มันคือเสียงของธรรมชาติที่โคตรสมจริงเลยอะและตอนนี้ผมก็เปลี่ยนเป็น texture pack ที่สมจริงมากกว่าเดิม พวกคุณดูรอยดิน หรือต้นไม้ขนาดเล็กดีๆ และตอนนี้คอมผมร้องโคตรดังเลยเสียงมันแบบแต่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 เมื่อกี้ผมตายแล้วของผมหายหมดเลยอะผมต้องรีบฟาร์มของใหม่และก่อนที่ไวรัสมันจะเล่นงานผม oh my god พวกคุณดูดิสิ เฮ้ยแต่เดี๋ยวนะ ผมมีหัวใจ 3 แถวครึ่งกับ Regeneration กับ Resistance อีกแล้วเหรอ ไวรัสมันกำลังเล่นงานของผมแล้ว oh my god โอ้ตอนนี้คอมผม lag มากเลยอะมันเกิดอะไรขึ้นนะมัน lag มากเลยโอ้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 ย ตอนนี้ผมได้ชุดเกราะ Netherite จากไวรัสของคอมผมเหรอ นั่นหมายความว่าการตายของผมมันจะยากขึ้น อุ้ยแต่มันสวยมากเลยพวกคุณดูดิ มันโคตรสมจริงเลยอะแต่หมายความว่าการตายผมจะยากขึ้นขึ้นไปอีก ผมว่าทางเดียวที่จะสามารถตายได้ก็คือลงไปในนรก เพราะว่านรกวิธีการตายเยอะมาก ผมว่าลงไปหาเหมืองกันเลยดีกว่า ไปเลยว้าวตอนนี้ผมพร้อมที่จะลงไปใน Nether และหลังจากที่ฟาร์มของมาอย่างเยินยาวนาน พร้อมกับคอมที่โคตร lag เลยตอนนี้ไม่รู้เหมือนกันทำไม แต่พวกคุณดูความสมจริงของ obsidian นี่ดิ แต่ผมว่าเราสร้างประตู Nether กันเลยดีกว่า เรียบร้อยครับกับประตู Nether ของเรา เรามาจุดกันไป เออ Oh my god มันคือประตู Nether ที่สามารถเดินทะลุเข้าไปได้เลย แบบไม่ต้องใช้ portal หรอ และพวกคุณดูบล็อกนี่ดิ มันเหมือนเป็นลำไส้ของมนุษย์เลยอะพวกคุณคิดว่าเหมือนลำไส้มนุษย์ไหมถ้าเกิดคิดว่าเหมือนอย่าลืมคอมเมนต์มาให้ผมดูด้วยนะครับ มันเหมือนมากเลยอะแล้วมันขยับได้ด้วยโคตรน่ากลัวเลยรวมไปถึงกับบล็อกลาวาที่มันดูแบบดูเดือดผุดพล่านมาตลอดเวลาระยะเวลาหลายนานล้านปี ผมว่าเราต้องรีบสำรวจ Nether ดีกว่า ว่ามันจะมีฐานทัพลับของไวรัสคอมผมหรือเปล่า โอ้พวกคุณดูดิมันโคตร เดี๋ยวนะ ข้างหน้าของผม เฮ้ย มันคือประตูมิติโคตรใหญ่เลยมันคืออะไรอะเราเหมือนมีโซ่อะไรด้วย อย่าบอกนะว่า ตรงนี้มันคือฐานทัพลับของไวรัสในคอมผมเหรอ ผมว่าเราต้องรีบเข้าไปอุ้ยแหลกมากเลยอะ ผมว่าต้องรีบเข้าไปเช็คเลยดีกว่า ก่อนที่มันจะทำร้ายคอมผมไปมากกว่านี้อู้แต่คุณดูดิ มันโคตรใหญ่แล้วมันโคตรน่ากลัวเลยอะและนี่คือประตูทางเข้าไปในปราสาทของไอ้ไวรัสอย่างนั้นเหรอ แล้วข้างล่างก็เหมือนมีประตู portal The End ด้วย ตอนนี้ผมเข้ามาแล้ว มันมี banner อะไรด้วยอ่ะ เหมือนเป็นสัญลักษณ์อะไรบางอย่าง ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยแต่มันมีฟิสิกส์ด้วยอ่ะ ดูดิ เห็นว่ามันมีลมมีความแบบสมจริงอ่ะ และข้างล่างนี้เหมือนเป็นฐานทัพลับของไวรัสในคอมผมอย่างนั้นเหรอ แล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะ โอ้ แล้วมันดูโคตรน่ากลัวเลยอ่ะ เฮ้ย แล้วเหมือนมันจะทอด มันคือตัวอะไรอะ piglin อย่างนั้นเหรอ piglin ถูกทอดด้วยไฟข้างล่าง โอ้ยโอ้ยโอ้ยตอนนี้ผมหิวน้ำมากเลยอะผมหิวหน้ามืดตาลายแล้วเนี่ย ผมจะตายหรือเปล่า โอ้ my god ทำไมผมถึงถูก spawn มาที่หิมะ มันยังสามารถสมจริงขึ้นได้กว่านี้อีกเหรอเนี่ย แล้วผมไม่สามารถขยับได้ มันคืออะไรอะหรือว่าเพราะว่า โอ้ เพราะว่าตอนนี้ทั้งตัวผมมีน้ำหนักที่เกินไป ผมเลยไม่สามารถขยับตัวได้ ต้องทิ้งของออกให้หมดก่อน ผมว่าอาจจะสามารถขยับตัวได้แล้ว โอเค แล้วมันกลับมามีเท้าอีกแล้วเหรอ อุ้ยพวกคุณดูดิ เราสามารถเหยียบหิมะได้แบบสมจริงเลยฮะอุ้ยแล้วโอ้ชนต้นไม้ได้ด้วย โคตรเท่เลย นี่คือข้างบนสุดอู้เป็นรอยเท้าเลยอะเฮ้ยมันสวยอะไรขนาดนี้วะเนี่ย เฮ้ยแต่ตรงนั้นมันคือตัวอะไรอะพวกคุณเห็นไหมพวกคุณเห็น